กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็ วันพฤหัสอะไรเงี้ยก็มีอุบิเหตุนิดหน่อยชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละ ก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับ จะเป็นยังไงไป มาอย่างเท่นะครับ เอาอะไรให้พี่ดูวันพฤหัสมีคนรู้แก้ว แล้วก็4 ชั่วโมงที่แล้ว โอเค รู้ทันพี่ใช่ไหมรู้ทันรู้ทัน โอเคบัตเตอร์คัพนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะติดไหม โอเค อย่าหาว่าพี่สปอยงั้นหรือ อันนี้ react ซ้อน react นะครับเขาอมน้ำกันอยู่ แล้วมีคนนั่งขวางอยู่ ถ้าไอ้นี่เหยียบเข่าหักดังกรอบนี่ไม่ได้ออกเงี้ย โอเคข้าม ข้าม หืม <laughs> แล้วเรียกให้มาหาอีก เฮ้ย เดาอีกแล้วเนี่ยครับไม่แน่อาจจะเป็นฝาแฝดนะ อันนี้ก็แค่เดาไม่รู้นะครับไม่รู้ตอนจบอ๋อ reverse มัน ซูเปอร์ไอดอลใช่ไหมเนี่ย แต่บอกว่า reverse นะครับอ๋อโอเคโอเค มันน่าจะตกเทรนไปแล้วนะซูเปอร์ไอดอล อืม อืม อืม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  เออตรงคอนเซปต์วันพุธนะครับ น้องเอาอะไรพี่อยู่จริงๆน้อง MK รอบที่ 8 ครับ พี่วาซาบิคุง ผมเผ็ดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีอะไรมากพี่ดูแล้วดูแบวจะขำก็ได้ อย่าหาว่าพี่สปอย อย่าเป็นมีมเบนเทนนะกูว่ามีมเบนเทนชัวร์แบบนี้ ไม่ใช่
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ไม่ใช่ ฮะ
Yeah, I'm tired of shit,
<laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเพลงมันจะโดนไหม
damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
โอเค อยู่กลางๆนะไม่ถึงกับตรงคอนเซปต์นะครับแต่ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเบียวเบนเทนซะอีก เอเลี่ยนเซียนดูดซา โอเคผมเคยเจอคนคนนี้แล้ว ไม่ใช่เจอตัวจริงนะ เคยดูยังครับ
Dek, dan Nurul. Kok gak ada sih? Keluar dulu lah. Eh, naon tadi?
มันคืออะไรก่อน
Di sini bukan sih?
ผีเหรอ โอเค เกือบดุ้งนี่ครับเกือบดุ้งแต่ไม่ดุ้ง เพราะผมดูออกแล้วมันเป็นผีแน่นอน น้องธนลบฉากที่โดนตัดออกในแวมไพร์ทไวไลท์ ผมจำได้ผมหลับคาโรงอะ แวมไพร์ทไวไลท์ โดยเฉพาะภาคสุดท้ายเนี่ยภาคล่าสุดเนี่ยแม่งยืดเยื้อมาก แต่ดูไม่รู้เรื่อง เพราะว่าหลับ โอเค มันยังไง อือฮะ มึงจะเอาปั่นไปไหนมาคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้นอกจากตรงคอนเซปต์แล้วก็ยังปั่นอีกนะครับไอ้มีมเต้นๆเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ อือฮึอือฮึ เสื้อขาดไม่งั้นก็ถอดเสื้อ เออ เอาอยากได้
ดึงนั่นน่ะไม่เอา
<laughs> เฮ้ยถอดเกงให้เขาไหม
โอ้ยเหี้ยดึงไอ้สัตว์เอามึงเอาไปไอ้เหี้ยเอาไป
เอา เดี๋ยวเอา ไม่สุดมันต้องถอดเสื้อด้วย <laughs> ไม่สิมันต้องทั้งเสื้อทั้งกางเกง ในคนคนเดียวกัน ต้องพูดให้ถูกนะครับมีมผมเองนะครับ เป็นบ่อยนะแต่ก่อน ตอนเป็นนักดนตรีเนี่ยต้องไปเคลียร์ให้แม่งตลอดเลยนะครับ ทะเลาะกันทีไรแม่งลำบากเพื่อนตลอด สุดท้ายเป็นไงบางทีเราไปด่าไปว่าผู้หญิงเอ้ยทำแบบนี้ไม่ดีนะใจเย็นก่อน ว่าเขาไปเยอะนะครับวันต่อมาแม่งคืนดีกัน นี่แหละสภาพผมเยี่ยมตรงคอนเซปต์น้องอิทธิฤทธิ์น้องเอาอะไรให้พี่ดู เคยดูแล้วหรือเปล่าวะมันจะมีจระเข้หรือเปล่าหรือว่าปลาเขาเหมือนเขาเลี้ยงปลานะหัวอาหารเยอะๆเนี่ย เอามีแตงโมซะ กูสปอยมั่วเลยนี่วะ <laughs> มีมถ้าเปลี่ยนแอปเปิลเป็นส้ม ลงใส่นิวตันฮะดีไม่เป็นทุเรียน ก็ยังถือว่าตรงคอนเซปต์นี้ผมไม่มีอะไรจะ react เลยเพราะผมไม่เคยดู มันมีด้วยเหรอแบบนี้เขาเรียกว่าพวกคาบุโตะใช่ป่ะ คาบุโตะที่ใช้ผลไม้แปลงร่าง ใครรู้คอมเมนต์เผื่อจะได้หาดูแต่ก็คิดว่าน่าคือจะเคยเห็นผ่านตาอยู่นะ พี่ห้ามีคนขีดเส้น <laughs> แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าแฟนคลับอย่าทำให้แฟนสาวโกรธอย่าหาว่าพี่สปอย ถอดส่งนะ แกส่งบ่ ไม่น่าจะใช่ อ่าฮะ I love you too ยังไงสิ ดู กูได้ปกคลิปแล้ว และไอ้นี่ยังหา ผมเคยดูอีกมีมหนึ่งนะแคปชั่นมันแบบนี้แหละอย่าทำให้แฟนโกรธเนี่ยรู้สึกจะเป็นในห้าง โกรธแฟนแม่งวิ่งเข้าห้างแล้วแฟนจะถอดกางเกง ไอ้หนุ่มนี่ก็รีบรีบวิ่งไปหุ้มสรุปคนละอันเฮ้ยแต่อันนี้ผมชอบ อันนี้เยี่ยมเยี่ยมอยู่วันเสาร์ยังได้เลยน้องพิรพัฒน์การขออนุญาตที่เสียงดังฟังชัดยังไงสิ ซื้อ <laughs> โอเค ใส่เสื้อบิลลี่ไอลิชด้วย อายเอ้ยมองนางบักเยอะบักแยะมองนางบักหลวงบักหลายวางเต็มอยู่เนี่ยเจ้าไปนั่งมองบันไดเนาะฉากวิ่งหลบพลังสุดมันดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงปี2541โอเค นักแสดงมึง รอดไงก่อน อ๋อตะกี้กินสกรีนแล้วล่ะ
เสร็จ เสร็จแล้ว
มันจะมีคนคอยกำกับเวลาช่วงระเบิดนะครับ ไม่รู้ว่าในไทยทำหรือเปล่านะครับแต่ผมเคยดูของฮอลลีวูดมันจะคล้ายๆสวิตช์เลยกดไปทีละอันทีละอันทีละอันดูว่าเขาวิ่งผ่านไปหรือยัง แต่ถ้ามันตุ้มใต้ตีนนี่ผมว่า น่าจะหนักอยู่นะน้องเฟิร์สสั่งส่งครั้งที่57มั้งคะ โอเค มิสเตอร์กิฟมี AI อีกแล้วนะครับโอ้อยากให้น้องมีแม่ครับช่วยแต่งรูปให้ทีครับไม่เคยพลาดนะครับ รับประกันความฮามิสเตอร์กิฟมี AI เนี่ย
อยากให้น้องมีแม่ครับ ช่วยแต่งรูปให้ทีครับ
โอเค งานฟรีซะด้วย เอาใครเป็นแม่ โอ้ไม่ เชื่อไหมว่าผมไม่รู้จัก โอเคเดี๋ยวมันจะมีต้องมีหักมุมตอนท้าย โอเคดูดีแฮะ
โอ้แม่คนตาลีลาของหล่อนฉันเหลือหลายยามเธอโยกย้ายใส่เอวทำให้ผู้ชายหัวใจละลาย
บอกแล้วว่าไม่เคยพลาดนะครับลายนี้ สุดยอด TikTok <laughs> ก็ชื่อกิม AI นะครับไป search ดูอีกสักอัน Mr. CX ครั้งที่66ครับ ICY สายชาร์จแบตโอ ผมลืมบอกตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าผมชื่อ CY สายเสมอ ที่ลงคลิปไม่เคยตรงวัน แตงโม ผมว่าต้องลืมอ่ะมีคนทักนั่นแหละ สมกับฉายาอย่าหาว่าพี่สปอยนะครับ นั่นแหละเลยเป็นประเด็นที่ว่าบางทีบางอันทำไมผมไม่ขำเนี่ยแต่บางอันน้องขำขำมีน้องบอกว่าโอ้อุตส่าห์ใส่ฟิลเตอร์ให้นู่นนี่นั่นแต่พี่ฟิล์มหน้านิ่งเลยอะ ส่วนผมละขำปอดโยกอะเพราะฉะนั้นอีกสักอันน้องบาสจะใครละ ใครละด้วยนะไอเด็กนี่จะวิ่งไปเตะกระแป๋ง แล้วก็จะมี something เกิดขึ้น อ้าว จุดพีคก็คือมันไปซ่อนอยู่ในกระมังอะ ไม่จบอีกถ้าจะให้เดาก็คือยายเจนี่เตะกระมังแล้วไอเด็กนี่กิ้ง เพราะว่าผมเลิกเดาเถอะ เดาคนเดียวในหัวไม่สนุกว่ะชอบแบบไหนคอมเมนต์อยากให้แบบว่าเงียบๆหรือว่า ไม่เงียบก็ไม่ดีอีกแหละเดี๋ยวคลิปจะเป็นคลิปกึก <laughs> อะไรคือกึก ถามกันเอาเอง <laughs> โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆ เนี่ยมึงเปลี่ยนสคริปต์กลางทันกลางขันก็เป็นเงี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมาร่วมสนุกกันขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้